เอาไปเลยพี่ทรายมันลื่นนะระวัง
ใครทันบ้างวะ
มาอย่างเฟี้ยวเลยแต่ลงอย่างหมาเลย
ทรายมันลื่นนะ ระวังนะผมบอกเลย
Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep the, gotta keep the, gotta keep the flame on.
Gotta keep the flame on.
มีรถดีๆ มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมอีกแล้ว
ใช่ฮะ
และต้องบอกคุณผู้ชมว่าคันที่จอดอยู่ตรงหน้าผมเนี่ย เรายังไม่เคยได้สีนี้มาเลย
ผมว่าสีนี้หาค่อนข้างยากนะ
ดูสิ ใช่
ไอ้แค่เราเห็นรถสีนี้วิ่งยังไม่มีเลยดีกว่าใช่
ยังไม่มี และต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันเป็นสีเดิมเขียวจากโรงงานนะ
ใช่ฮะ ใช่
มีน้อยคันจริง ๆ นะครับ กับเจ้าคันนี้นะครับ
ใช่ฮะ
เจ้า Toyota Harrier
ครับ
นะครับ เป็นรถยอดฮิตประจำร้าน
ใช่ฮะ
ปี 2000 นะครับ
ครับผม
โอ้โห ขับ 4 แบบ
ให้ดู
full time ด้วยนะคุณผู้ชม
ให้ดูตั้งแต่ข้างหน้าเลยดีกว่าคุณดูนะ
หลาย ๆคนเขาอาจจะรู้อยู่แล้วคือเขาอาจจะติดตามเราอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวจะอธิบายคร่าวๆ
อืม
ให้คุณผู้ชมได้ฟังอีกรอบหนึ่งเกี่ยวกับเจ้า
ครับ
Toyota Harrier
ครับผม
นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นตัวขับ 4 เครื่องเท่าไหร่นะ
ใช่ เครื่อง 3,000 ซีซี
3,000 ซีซี
อ่า
นะครับ
V6 ใช่ไหม
V6 3,000 ซีซี
อ่า
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูสภาพภายนอกกัน
คือลองดูตั้งแต่ซี่ข้างหน้าคุณเห็นไหมสวยครบทุกซี่ไม่มีแตกนะคุณดูนะ สภาพสีของเขานะผมบอกเลยว่า 100%เต็ม นะฮะสีเป็นสีเขียวนะฮะแล้วเป็น two-tone ตัดด้วยสีเทา ข้างล่างนะฮะครึ่งคันนะผมบอกเลยว่าคันนี้สวยมาก
ดูสิ ขับแล้วมันดูมีบารมีนะ สีนี้นะ
ๆใช่ ครับผมสีอย่างที่บอกนะว่าสีหาค่อนข้างยากนะตามท้องถนนเรายังไม่ค่อยเห็นสีนี้เท่าไหร่นะ
ใช่
แต่คันนี้เป็นสีเขียวจากโรงงานอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมนะล้อเลยทุกอย่างเป็นของเดิมตัวถังของเขาคุณดู
ใช่
คืออยากจะให้ดูว่ารถแบบว่าโดนหรือไม่โดนหรือว่าดีหรือไม่ดีคุณดูจากกาบของเขาก่อนนะฮะ ว่าของเขาเนี่ยมีการซีลซิลิโคนไหมเนี่ยเห็นไหมของเขาติดแนบเลยนะ
แนบสนิทไปเลย
แนบสนิทหมดเลยนะหัวจดท้ายเนี่ย
ก็คือไม่มีการยิงซิลิโคนยาแนวไว้
หรือว่าร้อยน็อตอะไรเงี้ยไม่มีอยู่แล้วใช่ฮะสเกิร์ตข้างเนี่ยสวยงามมากแล้วก็
ไม่มีนะฮะ
water guard นี่ก็ยังเป็นของโตโยต้าเลย
ใช่ water guard เนี่ยผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับ
อืม
อันนี้อาจจะ ร้อยน็อตยึดไว้
ครับ
แค่อันเดียว
ครับ
นะครับ เขาเพื่ออะไรไม่รู้ นะ
ไม่ผมไม่แน่ใจนะอันนี้นะฮะมันเป็นตัวกิฟมันนะเนาะ
ใช่ ตัวเดียวนะ
ใช่ฮะ คือ แต่ว่าของเขาได้ความเดิมคือมันเขาไม่ได้ร้อยกับตัวรถอยู่แล้วเขาแค่ร้อยกิฟมันเฉยๆนะครับคุณผู้ชม
ใช่ นะมันอาจจะผ่านกาลเวลามา
ครับ
แล้วกิฟอาจจะมีแตกหัก
ไม่คือจริงๆแล้วผมคิดว่ามันเป็นหมุดอย่างนี้แหละพี่ก๊อฟหมุดอย่างนี้คุณดูนะหมุดอย่างนี้นะ อย่างที่หมุดมันหายเขาก็เลยร้อยน็อตไว้แค่นั้นเอง
อ๋อถูกต้องถูกต้อง
มันเป็นหมุดย้ำเฉย
เป็นหมุดหัวดำ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยหมุดอาจจะหายไป
ๆใช่ครับ
ก็เลยร้อยเป็นน็อตแทน
ใช่ครับจริงๆเราหาหมุดอื่นมาย้ำไปก็ได้หรือพลาสติกธรรมดาเหมือนภายในรถยนต์นะเรามาดูที่ตัวถังกันดีกว่าคุณดูนะของเขาบางมาคุณดูเสียงดิ
นะฮะ ใช่ โอ้โหดูเสียงดิ
โคตรบางอ่ะ
โอ้โห
รถน่ะต้องบอกจริงนะบางมากๆนะสวยงามด้วย ลองมาดูด้านท้ายของเขานะเริ่มจากไฟก่อนคุณเห็นไหม
ดูสิ
โอ้โห เป็น
ไฟสวยงามนะ
ใช่ไฟมีกลมๆข้างในด้วย3ดวงคุณดู
คือผมจะชอบ Harrier ตัวนี้มากเพราะว่าไฟเนี่ย
ครับ
มันได้อารมณ์แบบยุค 90 เนี่ย
ใช่ฮะ
มันขึ้นเป็น3ดวงแบบนี้
ใช่ใช่
โอ้โหคล้ายๆพวก
แล้วก็
GTR อะไรอย่างนี้นะ
สภาพของเขานะคุณดูนะมันไม่ได้แตกลายงาไม่ได้อะไรเลยเห็นไหมสภาพดีนะผมบอกเลยว่าดีมากด้วย แล้วของเขามีอะไรมีแก๊ปหลัง มีปีกวิงนี่
วิงหลัง
คุณดูนะฮะครบพร้อมเลยใช่
นี่มาครบนะ ก็คือเป็นชุดแต่งของเขา
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวน้องพันเปิดด้านหลังให้พี่ดูหน่อย
มาดูด้านท้าย
โอ้โห
โอ้โห
โล่งไหมสะอาดไหมคุณดูเอา
เป็นสีเบจนะคุณผู้ชม
คุณดูเอาสีเบจนี่ต้องบอกเลยนะถ้าใครไม่รักษาไม่ดีนะเรียบร้อยแล้วแต่คันนี้คุณดูดิ
ใช่ ก็อาจจะมีแค่นิดหน่อย
สภาพสวยนะ ใช่เล็กน้อยมันต้องมีอยู่แล้วฮะ
และไม่เยอะ
ครับผมแต่
แต่ก็คือตามปีรถอ่ะ
โดยรวมผมว่าให้สวยอ่ะ
ใช่สวยแน่นอนนะครับ
สวยอ่ะผมเพิ่มทุกอย่างของเดิมนะฮะ
เปิดดู
ล้ออะไรครับ
นี่ล้ออะไรอยู่นะครับ
ครับ
ไม่เคยแก๊สนะครับ
ท้ายสวย ท้ายสวยมาก
เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้กัน
มาฝั่งซ้ายฮะคุณลองดู
นะครับ ดูสิ สีเธอเต็มจริงๆใช่
ใช่ ผมบอกเลยว่าไม่ต้องทำอะไรจริงๆเลยสีเสือของเขาเนี่ยครบจริงๆ
คุณผู้ชมไม่ต้องไปเก็บสีไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้น
สวยงาม ใช่ฮะ
นะครับ
คืออาจจะมีร่องรอยบ้างการใช้งานเล็กน้อยเท่านั้นมันไม่ได้น่าเกลียดเลยนะ
เล็กน้อยนะเดี๋ยวผมจะให้ดูรอยหน่อย เฮ้ยหารอยเจอดีวะ
มันไม่ได้น่าเกลียดเลยนะ
นี่ไง นี่มีรอยนะเห็นไหม
เดียวนี่
เห็นไหม มันจะมี นิดนึงขนแมวอ่ะ
มันไม่ได้น่าเกลียดเลย
ใช่ดูสิแล้วถ้าเกิดว่าผมถอยมาให้ดูคุณผู้ชมไม่เห็นแล้วรอยเห็นไหม
ใช่ฮะ
เข้าไปใกล้ ก็แทบจะไม่เห็นอ่ะ
ใช่ครับผมว่าเป็นรถที่พอแล้วต้องบอกว่ามันอยู่ติดร้านเราได้ไม่นานนะรถพวกนี้นะไปหมดเลย
Harrier ไม่มีอยู่ติดร้านครับ
ใช่
แป๊บเดียวไปหมด นะครับลูกค้ารออยู่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูห้องเครื่องนะครับ
ขอดูห้องเครื่องหน่อย
จัดไปโอ้โหห้องเครื่องสวย
คุณดูดิฮะ
นะฮะ
อย่างที่เราบอกนะฮะเครื่องนะเป็น 3,000 cc V6
สวยไหม โอ้โห
รหัส 1MZ นะครับ
ใช่ฮะ
สวยนะห้องเครื่องสวยเลย
รหัส 1MZ นะฮะคุณลองดูดิ แห้งๆเลยคุณดูดิท่อเธอทุกอย่างของเขาคุณดูเอาแล้วกันนะรถว่าเขารักษาดีหรือไม่ดีคุณดูแค่ตรงนี้เอา
แล้วผมจะบอกให้นะเดี๋ยวนี้รหัส 1MZ คืออันนี้มันเป็นเครื่องเดิมโรงงานของ Harrier
ใช่
แต่รถตู้รุ่นอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ชอบเอาเครื่องของ Harrier เนี่ยไปวางนะเป็น 1MZ กันเยอะ
ใช่รหัส 1MZ ใช่ฮะ
นะครับเพราะว่าเครื่องตัวนี้ได้อึด
ใช่คน
แล้วก็วิ่งดี
ใช่ฮะ
นะครับน้องพันติดเครื่องให้ลูกค้าฟังหน่อย
คุณ เครื่องเปิดแอร์เลยฮะดูฮะความสมบูรณ์ของมันนะ เครื่องเขานิ่งมากเลย
ดูสิ
เปิดแอร์ยังฮะ คุณดู
เนียนๆนะครับคุณผู้ชม
ดูดิ นิ่งไหม
ไม่มีสั่นเลย
คือต้องบอกแล้วเครื่องเขานิ่งมากแล้วเสียงเครื่องเขาเงียบมากคุณดูดิ
ใช่
ผมถึงบอกว่ามันสมบูรณ์มากจริงๆนะใช่ฮะ
สมบูรณ์นะครับ ปิดฝากระโปรงครับ แห้งๆอย่างนี้การันตีนะครับคุณผู้ชมเดินทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอน นะครับแล้วเดี๋ยวจะให้ดูภายในนะครับ ภายในนะครับเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านซ้ายครับคุณผู้ชมครับ ภายในเป็นภายในสีเบจนะครับคุณผู้ชม แผงลำโพงด้านล่างไม่มีแตกหัก
ครับผม
ไฟมุมด้านล่างติดปกตินะครับ เทสระบบไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้าครับนี่ ผมเว้นมีกุญแจหน่อยครับผม
ครับ
มาลงลื่นๆเลยนะครับนี่ ขึ้น เป็นไง มากระจกมองข้างต่อครับพี่เบนซ์
มองข้างครับผมมาซ้าย ขวา ขึ้น ลงเป็นไงบ้าง
ครับให้คุณผู้ชมดูหน่อยครับพี่เบนซ์
สมบูรณ์นะครับ พับด้วย
ครับผม
นี่
<coughs>
เวลาเรากดพับก็จะพับได้ทั้งสองฝั่งนะฮะทั้งซ้ายและขวานะฮะคุณผู้ชม
ปกตินะครับ
ใช่ฮะพับได้เปิดได้ปกติครับผม
ให้คุณผู้ชมได้ดูเบาะนะครับ
ครับผมคุณลองดูภายในคันนี้นะผมบอกเลยนะโคตรใหม่
ดูสิ
ใหม่มากนะฮะแล้วเป็นสีทูโทนด้วย
เบาะสวยงามทูโทนออกเขียว
คุณดูสวยกิ๊บเลย คือสวยกิ๊บเลยนะแล้วได้คุณดูได้ที่เขาผมอยากจะความเป็นเสน่ห์ของเขานี่ได้เขาเป็นได้เส้นใหญ่นะคุณเห็นไหม
นะฮะ
เย็บเส้นใหญ่นะสวยงามมากนะฮะ
ก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามและสมบูรณ์เลย
เบาะเบอร์ สวยมากเลยดีกว่าพี่ก๊อฟนี่
นะครับ ดูคอนโซลนะครับ
แดชบอร์ดหรือคอนโซลหน้านะสวยงามเลยคุณดูโอ้โห
ไม่มีแตกไม่มีร้าว
ใช่ ทุกอย่างนะใช้งานได้เห็นไหม
นะครับ เดี๋ยวดูแผงแอร์นะครับคุณผู้ชมนี่เห็นไหม
control แอร์ทุก control แอร์ทุกอย่างยังเป็นของเดิมหมดนะฮะคุณผู้ชมครับผม
เห็นไหม
สวยงามจอเจอสวยงามครับวิทยุของเดิมทุกอย่างฮะแล้วก็ติดวิทยุข้างล่างของไพโอเนียมาด้วยนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ เกียร์ของเขาจะเป็นระบบเกียร์อัตโนมัตินะฮะ
ครับ
และตรงกลางของเขาเนี่ยก็เก๊ะเนี่ยที่ผมชอบมากคือหูมัน ดูดิหนึ่งชั้น
หนึ่งชั้นละ
คือผมดึงจนผมลืมอ่ะว่ามันดึงยังไงมันเยอะมากอ่ะคุณดูอ่ะคุณดูอ่ะคุณดูดิคุณดูดิใส่ของดูดิใส่แก้วน้ำได้4ใบอ่ะคุณดูดิ
ใส่แก้ว 4ใบ
โอ้โห
ครบ
ครบถ้วนมากๆอ่ะ
พร้อมเดินทาง
ใช่
นะฮะเดี๋ยวพาไปดูฝั่งคนขับครับ ฝั่งคนขับนะครับคุณผู้ชมครับเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านขวานะครับ
ครับผม
แผงประตูฝั่งด้านขวานะครับสีเบจนะครับนี่ อยู่ในสภาพที่สวยงาม
ครับ
แผงลำโพงไม่มีแตก
ใช่
ปุ่มมีลอกนิดนึงนะคุณผู้ชม
ผมว่ามันเล็กน้อยนะ
เล็กน้อยนะนี่ลอกตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นิดหน่อยนะครับ
ใช่
ไม่เยอะ
ระบบไฟฟ้าครับพี่ นี่
ลง
ลงลื่นๆนะ ขึ้นก็ลื่นๆเช่นกันนะครับ เรามาต่อที่กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ
ครับ
ขวา
ขวาครับ
ซ้าย
ซ้ายครับ
ขึ้น
ขึ้นครับ
ลงแล้วก็พับได้ทั้งสองฝั่งนะครับนี่
ครบสมบูรณ์นะครับ มาถึงนะครับ
สวยงาม
นี่
เบาะกันบ้างนะ
เบาะนะ
ดูดิเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดนะผมบอกเลยสวยมาก สวยจริงๆไม่มีแตกไม่มีขาดนะคุณดู
ดูสิ โอ้โห
ทุกอย่างได้เด้ยไม่มีล่นโหการเย็บด้านก็สวยมากนะ
คือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า Toyota Harrier เนี่ย
อืม
เบาะไฟฟ้าเขาจะให้มาเฉพาะฝั่งคนขับจากโรงงาน
อืม อืมใช่ครับ
เท่านั้น
ครับผม
เทสระบบไฟฟ้าฝั่งคนขับครับ
ระบบไฟฟ้าครับขอเลื่อนจากเดินหน้าครับ
ครับ
ถอยหลังครับ ยกขึ้นตอนนี้มัน ขึ้นสุดอยู่นะครับขออนุญาตสตาร์ท
ก็งัดลงนะครับ
เนี่ยสตาร์ทรถนิดนึง
ขึ้นแล้วนะครับลง
ลง ต่อที่พนักพิงนี่ เป็นไง
เอ็นได้เยอะนะเอ็นได้เยอะเลย
ใช้ได้ปกตินะครับ
ใช่ฮะ
โอเคนะครับสมบูรณ์ครับ
เรียกได้ว่าระบบไฟฟ้าสมบูรณ์จริงๆนะต่อมาที่พวงมาลัยของเขามันมากคุณลองดูเนี่ยพวงมาลัยของเขาเนี่ยสวยงามนะ
ครับ
ยังถือว่าสวยงามอยู่มีตำหนิก็เล็กน้อยเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะ
ครับ
หนังหนึ่งทุกอย่างสวยไม่มีแตกไม่มีขาดนะฮะมาดูที่ไมค์กันบ้างนะฮะคุณผู้ชมฮะคันนี้นะฮะ
ไม่หน้ามืดในตำนาน
ไมค์นะฮะ355,593 กิโลนะฮะคุณผู้ชม
รถอายุ 21 ปี
21 ปี
วิ่ง 350,000 ถือว่า make sense
ใช่
ไม่ได้เยอะนะ
ใช่ฮะ
คุณผู้ชมต้องคำนวณคิดตามปีนะ
คือ ตก
จริงๆรถคันนี้ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์ตามจรรยาบรรณนะ
อืม อ่า
คงจะเหลือหลักหมื่นหลักแสนต้นไปแล้ว
ใช่คือที่เราให้ดูไมค์จริงๆเนี่ยคือต้องบอกเลยว่า
คุณผู้ชม
เราการันตีว่าเราไม่มีการกรอไมค์แน่นอน
ใช่ ใช่คุณผู้ชมซื้อรถจากเราคุณผู้ชมได้ไม่แท้แน่นอน
นะฮะ ใช่
ดีกว่าคุณผู้ชมไปซื้อรถที่ไม่รู้จัก
อ่า
ขอโทษนะครับไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้ามา
ครับ
แล้วก็บอกว่าฉันเนี่ยไม่แท้
อืม
รถวิ่งแสนโลแต่จริงๆโอ้โห
คุณอาจจะเจอรถที่กรอไมค์มาแล้ว
วิ่งตีกลับมาแล้ว
ใช่ฮะ
นะฮะ
แล้วก็คือต้องบอกด้วยว่าจริงๆว่าไม่ใช่ว่ารถมาเยอะแล้วมันไม่ดีนะคุณต้องดูเจ้าของเก่าต้องดูต้องศึกษาว่าเฮ้ยเขาดูแลรถไหมนะฮะเขาดูแลรถแค่ไหนดูแลถึงไหมดูแลดีไหมนะฮะเพราะฉะนั้นการันตีได้เลยว่าคันนี้ผมเอามาเนี่ยคือเจ้าของเก่าเขาดูแลดีมาก
ใช่ ก็คุณผู้ชมดูห้องเครื่องสิเมื่อกี้ฮะ
ใช่ service ตามระยะทางทุกอย่าง
ใช่แล้วตอนนี้เครื่องก็ติดอยู่ด้วยเห็นไหม
ใช่ครับติดอยู่ด้วยนิ่งๆเลยผมบอกเลยว่านิ่งๆ
นิ่งๆเลยนะไม่มีสั่นไม่มีสายไม่มีสะดุด
ใช่
ไม่มีสะอึก
ครับผม
นะครับ
ต่อมาก็บนหัวผมบ้างนี่ไฮไลท์เลยพี่ก๊อฟนี่โหผมชอบมากเลยคุณ
นี่เลยขาดไม่ได้นะสำหรับ Harrier
โอ้โห เป็นไง หลังคา moonroof คุณดูดิ
Moonroof นะครับ
โอ้เปิดปั๊บนี่แดดลงกลางกระบาลเลยตอนนี้
อ่า
<laughs> สว่างมากนะครับคุณผู้ชมนะก็เราก็เปิดให้ดูนะว่าใช้งานตามได้ตามปกติเลยนะ
อ่า
ลื่นๆเลยฮะแล้วเขาก็ยังมีกันสาดกันฝนอีกนะข้างบนนะ
อ่า
ครบเลยนะคันนี้นะฮะคุณดูเป็นไงใช้งานได้ปกติสวยงาม
ครบนะครับไหนพี่ไปลองลากตัวกันไอ
โอเคบาม่านปิดปั๊บอย่างนี้ช่วยให้คุณไม่ร้อนได้นะฮะ
เห็นไหม โอเคลากกลับไปเดี๋ยวจะได้รีวิวข้างหลังต่อ
โอเคฮะ
เบาะด้านหลังนะครับ แผงประตูนะครับ ฝั่งคนนั่งหลัง ต้องบอกคุณผู้ชมว่ายังอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงาม
ครับผม ใช่ฮะ
นะครับ เห็นไหมฮะ
ปุ่มเปิม
ลำโพงไม่มีแตกหักนะ
นี่ช่องเคียวเรียงอยู่นะครับ
เขี่ยบุหรี่ยังอยู่สามารถดึงออกได้นะครับ ไม่หายไปไหน เห็นไหมฮะ และจะเป็นอย่างนี้ทั้งสองข้าง
ใช่ฮะ
นะครับ
ไฟฟ้าครับผม นี่ลงลื่นๆเลยครับ
ครับผม
ขึ้นครับ
ต่อมานะคุณผู้ชมฮะแผงประตูฝั่งด้านซ้ายของผมบ้าง คุณดูนะฮะแผงประตูอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะฮะหนังทุกอย่างสวยไม่มีแตกไม่มีขาดนะฮะคุณผู้ชมหนังก็จะเป็น two-tone นะฮะข้างล่างก็จะเป็นแผงช่องลำโพงก็ยังสวยปกติไม่มีแตกไม่มีหักนะครับช่องเขี่ยบุหรี่ทุกอย่างยังอยู่เป็นของเดิมนะฮะใช้งานได้ครับผม
ดึงออกได้
ใช่ครับ
ยังไม่หายไปไหนเห็นไหม
ต่อมาก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าฮะคุณผู้ชมฮะคุณดู
ลง
ใช่ลงอย่างลื่นนะคุณดูลงอย่างลื่นขึ้นอย่างไวเนี่ยเห็นนะ ครบเลยต่อมาตรงขาผมนิดนึงฮะแถว2ของเขาเนี่ยมีแอร์เพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมนะสบายใจได้เลยนะว่าแอร์เย็นทั่วคันแน่นอนนะฮะคุณผู้ชม
นะฮะและข้างบนคุณผู้ชมนะครับนี่คือเครื่องฟอกอากาศ
ครับผม ฟอกอากาศ
จากโรงงาน
ใช่
ยังอยู่และใช้งานได้อยู่นี่เห็นไหมฮะ
ครับผม ใช่ฮะ
โอ้โห
ทุกอย่างยังอยู่ครบนะ
ครบนะครับ
มาถึงเบาะด้านหลังกันบ้างนะคุณผู้ชมนะอยากจะให้ดูจริงๆนะ เบาะนั่งด้านหลังของเขาเนี่ยสวยงามเหมือนกันเช่นกันคือต้องบอกเลยว่าทั้งคันนะสวยงามมากนะไม่มีแตกไม่มีขาดนะได้ด้วยทุกอย่างไม่มีร่นนะเบาะนั่งพนักพิงทุกอย่างนะแล้วก็เขาก็มีทับแขนปั๊บโอ้โหนั่งไกลๆนี่สบายเลยผมบอกเลยเนี่ย
สบายแน่นอน
ไป
ส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวบอกในรถ
ครับ
รับรองว่าตื่นเต้นแน่นอน
โอ้โหแล้วต้องให้ไวนะ
ถึงช่วงทดลองขับจริงครับคุณผู้ชมครับ นะฮะตอนนี้พวกเราก็นั่งอยู่ในเจ้า Harrier V6 ขับ 4 คันนี้
ใช่ฮะ
นะครับดูความสวยงามของเขา นะฮะ แผงพวงมาลัยทุกอย่างอยู่ในสภาพที่ดี
ใช่ ทุกอย่างสวยงาม
เครื่องฟอกอากาศผมบอกเลยดีไซน์มาได้ตรงยุคช่วงนี้กับช่วงโควิดมาก ใช้งานได้ปกติ
ครับ
นะครับระบายอากาศได้ดีนะครับ นี่ภายในด้านหลัง
แอร์เย็น
คุณ ผู้ชมสามารถไปไหนทั้งครอบครัวลูกๆทุกอย่างทุกคนไปได้หมด
ว่ามันเป็น
ในเจ้า Harrier
รถครอบครัวจริงนะพร้อมเดินทางเลย
ให้พี่เว้น test เรื่องการขับขี่เลยตอนนี้ถนนกำลังโล่งอยู่
ระวัง
โอ้ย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  โอ้โห
เฮ้ยดูดิเฮ้ยดูดิดูดิ
คุณจะฟาด GLA เลยเนี่ยโอ้โหดูสิโอ้
คุณดูดิ โดดเลยนะผมโดดเลยนะโดดเลยนะคุณดูโอ้โห
ยลอย
อย่างนิ่ง
โอ้โห
คือ
นี่ปีนจ้ำคอสะพานมาเลยเนี่ย
ผมว่า
โอ้โหคาดเบลเลยเหรอ
เดี๋ยวก่อนนี้ ช่วงล่างอ่ะเดี๋ยวบอกขอบอกช่วงล่างก่อนคือประทับใจมากตรงอะไรรู้ป่ะคือมันจะบอกว่ามันนิ่มมันไม่ได้นิ่มนะมันหนึบมากนะผมดอกคอสะพานคือปกติรถมันจะต้องลงมามันจะต้องแกว่งแล้วหรือว่ามันจะต้องนุ่มอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้คือมันลงมาปุ๊บมันหนึบเลยนะมันดูดเลยนะ คือช่วงล่างคือผมประทับใจมากช่วงล่างแล้วก็ การออกตัวของเขาเนี่ยเนื่องด้วยว่าเขาขับ4 full time พอกดไปปุ๊บมันตะกุยอย่างนี้เลยตะกุยออกเลยนะ
คือผมบอกเลยกับราคาที่จะเปิดเนี่ยเขาเรียกว่าใช้งานได้คุ้มค่าเกินราคา
ใช่
ราคาที่จะเปิดเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมได้ เล่นรถอะไรได้บ้างในราคานี้
ใช่ฮะเล่นรถได้มากแล้วคันนี้สวยด้วยและทุกอย่างที่ผมลองให้คือผมการันตีเลยนะว่าเครื่องดีมากเหยียบนี่พุ่งเลยอัตราการต่อเกียร์นี่ดีช่วงล่างไม่ได้นุ่มแบบโอ้โหแต่ช่วงล่างหนึบมากนะแต่ไม่มีเสียงอะไรดังเลยนะช่วงล่างของเขาดีมากผมว่า
ถูกไหมฮะใช่ ใช่ ใช่
firm มากและอีกหนึ่ง option ก็คือของเขาเนี่ยจะ shift ที่มือได้นะเปลี่ยนเกียร์นะโดยการที่เกียร์คุณเห็นมาเป็น
อ่า
D เป็น M ใช่ไหมผมตบมาทางขวาข้างหน้าจอจะขึ้น
อ่า
M4 ใช่ไหม
อ่า
M4 นะคุณผู้ชมผมกดตรงนี้ down นะลง 3 M2 อันนี้ก็เป็น
อ่า
shift เกียร์ธรรมดาแล้วเป็นเกียร์2ปั๊บเกียร์3 ปั๊บเกียร์4ครับ
อ่า
เท่านั้นยังไม่พอนะถ้าเราตบกลับไปทางซ้ายเหมือนเดิมนะฮะเป็นระบบเกียร์ออโต้นะฮะตรงนี้จะมีนี่คุณเห็นไหม
อ่า
Power Electric Control ถ้าผมกดปุ๊บขึ้นข้างหน้า
อ่า
นะครับเป็น ECT เนี่ยก็คือว่ามันจะลากรอบกวาดรอบได้สูงขึ้นกว่าเดิม
อ่า
ก็คือมันก็คือโหมดสปอร์ตนั่นเองแหละนะแล้วก็ถ้าเกิดกดมาอีกโหมดนึงก็คือเป็น
ใช่
snow ก็คือไว้ขับตอนถนนฝนตกอะไรอย่างนี้ถนนลื่นนะ
อ่า ก็คือถ้าเกิดเป็นเมืองไทยก็ใช้เป็นแทนฝนละกัน
ใช่ใช่ใช่
เมืองนอกเขาก็เป็นหิมะไป
ใช่ฮะ
เขาก็เอามาสามารถทดแทนกันได้
คือระบบทุกอย่างของเขาผมบอกเลยว่าใช้งานได้หมดทุกอย่างเลย
ครบ
ใช่
นะฮะเอาเท่าไหร่ดีพี่เบน
ผมว่าราคาเนี่ยนะฮะก็เอาให้แบบตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจ
เอาเล้าใจกันไปเลยดีกว่า
เอาแบบเร้ามากแบบว่า
สายไหมอีกแล้วอย่างเงี้ย
เอาแบบว่าปิดไวๆดีกว่าให้คุณผู้ชมนะรถดีขนาดนี้สวยขนาดนี้นะ
ได้
ทุกอย่างใช้งานได้ขนาดนี้เท่าไหร่ครับพี่เบนซ์
ใช่
249,000 พอไหม
249,000ผมบอกเลยถูกมาก ได้รถพร้อม
ใช่
ได้สีพิเศษหายาก
โอ้โหทุกอย่างพร้อมเลย
นะครับดูดิได้สภาพสวยอย่างนี้แล้ว 249ก่อนซื้อให้ทำการบ้านก่อน
ใช่ฮะ ครับ
ไปดูมาให้ครบทุกที่ให้มาดูที่เมกะโมโตเป็นที่สุดท้าย
ใช่
เอาสภาพมาเปรียบเทียบกันคุณผู้ชมจะได้รู้ว่ารถปีนี้ราคาประมาณนี้สภาพอย่างนี้อย่างนี้ มันมาเปรียบเทียบกับที่เมกะโมโตได้ไหมมันเป็นยังไงผมจะได้ให้คุณผู้ชมได้รู้ว่าการที่จะหารถสภาพดีๆมาหนึ่งคันเนี่ยว่ามันยากแค่ไหน
ใช่ฮะ
249 ซื้อให้ทันโทรให้ทันจองให้ทันช้าอดห้ามโวยเด็ดขาด อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้านเมกะโมโตนะครับ